กับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้นะครับ ก็จะมา สอนเกี่ยวกับพวกโช้คหน้านะครับ ไม่ได้สอนเราจะมาสอน ทำว่าโช้คหน้าผมทำอะไรไปบ้างครับ ถึงมันได้เป็นอย่างนั้น ก็มีคนคอมเมนต์ถามมาเยอะนะครับสำหรับ พวกโช้คหน้านะครับ ว่า พี่ทำไงโหลดอะไรตัดอะไรยังไง อะไรเท่าไหนหน้าบ้างนะครับ ผมก็ ก็จะดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็คนที่เข้ามาดูใหม่ครับ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อยากสอบถามอะไรหรืออยาก มีสปอนเซอร์นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ลงคลิปไม่ได้บ่อยด้วย ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ <laughs> อันนี้คือเศษซากกีโต้ ที่หมามันกัดนะครับ ก็ ต้องทำเป็นห่วง ลองโช้คนะเพราะว่าเราโหลดต่ำนะครับ แล้วโช้คเราก็ไม่ค่อยเด้งนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูโช้คก่อน นี่ อันนี้จะเป็นกระบอกเดิมเวฟร้อยเวฟแซดนะ น่าจะเป็นเวฟแซดนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าดำ น่าใช่เลยนะครับ กระบอก นี่กระบอกเป็นกระบอกเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัดแกนนะครับสามนิ้ว ไม่มีของวัด ตัดแกนนะครับ ประมาณสามนิ้วนะครับ กระบอกเดิมตัดแกนสามนิ้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะครับว่าใส่ประมาณไหนกันนะครับ อันนี้จะเป็น ตัดเอามาลองนะครับ แบบตามวัยรุ่น TikTok อะไรอย่างนี้ ส่วนตัวนะครับ ไอ้ทรงที่ทุกคนเห็นแบบคลิปผ่านๆมานะครับ มันจะเป็นแบบ โหลดอยู่เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการโหลดเพิ่มนะครับ นี่ครับจะมีข้อที่ลงกลึงนะครับ โช้คจะเป็นตัดเกียร์สามนิ้วจากลงกลึงมานะครับ ผมตัดในราคาประมาณสามร้อยเลยวะ หรือสองร้อยห้าสิบนี่เลยนะครับจำไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะโหลดประมาณนี้นะครับ ถึงข้อพอดีนี่ ดูด้านนี้นะครับ แล้วก็จะขันน็อต ยึดไว้นะครับ น็อตสนิมแดก นะครับ ก็มันจะมีขีดไว้อยู่เลยนะครับ ลงกลึงที่เขาทำมานะครับผม ช่วยเดิมเรียบร้อยนะ แต่รุ่นอื่นไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่า มีไม้บรรทัดอยู่ โอเคนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ อ่าวัดยังไงดีวะ นี่นะครับส่วนตัวผมจะเหลืออยู่ประมาณ วัดจากศูนย์ ช่างมันประมาณนี้นะครับ ก็แค่เอาประมาณนี้แหละ แต่เหลือประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือจะเหลือเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เหลือ ทางดีครับเหลือเหลือไว้สำหรับแค่ เหลือเยอะขนาดไหนก็ได้นะครับให้มันแบบไม่ติดอะไรสักอย่าง สมมุติยาวเกินแล้วเลี้ยวติดชุดสีนะครับก็เอาแค่ประมาณให้มันพอดีกับชุดสีนะครับเพราะว่าโหลดเราสามารถโหลดเท่าไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเราโหลดแล้วเราจะเอาลง ได้เท่าไหนก็อยู่ที่เราว่าจะไปตัดแกนเยอะแค่ไหนนะครับ เอาง่าย เหลือนี้ไว้เยอะๆก็ได้นะครับแต่โหลดให้เท่ากับ ขนาดนี้ก็ได้นะครับ จับเด็กไหมนี่ รถตู้ ครับนี่ประมาณนี้ นะครับผม โหลดเพิ่มเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ยะ ไอ้ตัวนี้ตัดตัดไม่เสมอ จะเน้นๆหน่อย อันหนึ่งอันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งเล็กกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะใช้ได้เหมือนกันเลย
ลองก่อน
เอาเอาเอาแค่กันไม่ให้มันกระแทกแค่นั้นแหละครับ นะครับ
ลองดูเฉยๆ
สำหรับวัยรุ่น TikTok ด้านนี้จะเน้นหน่อยเพราะว่าคันมันไป เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นมาตั้งแต่เดิมนะครับว่าเป็นที่รอยเขาเนี่ยตีโชคเนี่ยแบะหัวแบะเลย แล้วผมก็ เกียร์ออกพอดีป่ะ เป๊ะเลย
ดีแหละ
ดีนะครับประมาณนี้ นะครับความยาวก็จะโหลดเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เนี่ยโหลดประมาณนี้ก็ได้ ตัดเกณฑ์ให้เหลือเยอะๆก็ได้นะครับ แต่โหลดมันก็โหลดขึ้นได้เลย แต่ถ้าเอาลงอันนี้มันเอาลงได้แค่นิดเดียวนะครับ ถ้าคิดแบบอยากจะทำแบบทรงเดิมอะไรเงี้ย ตัดเยอะก็ไม่ใช่แนวทางที่ดีนะครับแต่อันนี้ไม่คิดจะ ช่างมันครับตอนนั้นตัดใส่สเตทนะครับ นี่นะครับสำหรับ ด้านหน้าแผงคอเดิมนะครับผม นี่เลย สำหรับ วิธีตั้งโชคนะครับอยากให้มันเสมอกันก็ใส่เพลาไว้เลยครับ ใส่เพลาไว้นะครับใส่ไว้นี่ถ้ามันแบบอย่างนี้แสดงว่า ตรงครับ ถ้ามันแบบใส่ปุ๊บ
แน่น
แล้วใส่ไม่ได้หรือแน่นเกินนะครับก็ ให้ถอดมาแล้วก็ใส่ใหม่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวโชคจะไม่เสมอจะทำให้เพลาคดอะไรได้นะครับปัญหาต่างๆเยอะแยะลูกปืนแตก นะครับ โอเคต่อไป ถอยกล้องแล้วกันจะดูง่ายๆนะครับแต่ภาพจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่ นี่ก็หมุนโชคให้แบบด้านโล่งๆ ให้ใส่มาคมง่ายนะครับ
มีคนบอกว่ากดบังโคลนนะครับ ไม่ได้กดบังโคลนนะครับ ใส่ปกติ
บางโคนใส่ปกตินะครับ แล้วก็มีรอยแตกจากชนไก่นะครับผมชนไก่หน้าวัดครับไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้าง น่าจะเป็น ซุปไก่สกัดแล้ว บางคนใส่ปกตินะครับนี่ด้านหลัง
ไม่ได้กดนะครับ
ไม่ได้กดครับ นี่ครับกดนี่กดกดไม่ลงครับกด บางคนกดยังไงกดกดยังไงวะใส่ตัวรองไป แต่นี่ไม่ได้นะครับปกติปกติเลยนะครับใส่ปกติ การขันน็อตด้านใน นี่นะครับใส่ปกติเลย นะครับมาแบบละเอียดละเอียดเลยนะว่านี่โหลดตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยโหลดขนาดนี้เอ้ยเดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ว่าตรงนี้มันเหลือกี่เซน เซนถูกไหมวะเซนติเมตรเออ ซี เอ็ม ประมาณ เหลือนิดเดียวเองครับนี่ ดูเอานะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ชัดๆอันนี้ ดูเอานะครับผม เผื่อคนอยากทำตามนะครับแต่ไม่ต้องละเอียดเป๊ะก็ได้นะครับเอาแค่ใกล้เคียงใกล้เคียงก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าอันนี้ โหลดนิดเดียว อันนี้แบบ ผมก็ก็น้องก็พยายามลองทำไปเลยครับแล้วมันก็เริ่มเป็นเองครับ ลองอันไหนสิ่งไหนทำไม่เป็นก็ลองลองไปเลยครับ แล้วก็เป็นเองแล้วรถก็จะพังเองนะครับ เหมือนอย่างหลายๆคันโอเคครับ ใส่ล้อต่อเนาะ ใส่ล้อ นี่เลยทางออกทางออก อย่าวางขูด เขา
ไม่แบบไม่ดี
เขาก็ พอด ไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เบอร์เดี๋ยวถ้ามันแบบคดๆนิดๆก็ มีอะไรเกิดปัญหานิดหน่อยก็ในเปลี่ยนเป็นเลนครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวน็อตสีฟ้าไว้ก็ได้ นะครับหรือซื้อธรรมดาก่อนก็ได้เพราะว่า ไม่มีตังค์ ไม่ได้ไปโรงเรียนครับสถานการณ์โควิดด้วยครับ อืม ส่วนเครื่องไหนก็ล้างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ใครมีค้อนยางก็ใช้ค้อนยางนะ ทำไมแน่นจังวะ ตรงนี้ โอเคเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับของผมมันจะแน่นอยู่กับไอ้ตัวนี้นะครับ หลังจากที่บอกไปตอนนู้นว่ามันแน่น เอ่อรูมันเล็กกว่าเพลานะครับ โอเค แล้วก็เริ่มใส่ ต้องใส่แหวนรองครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก รุ่นอื่นนะครับ แต่มันก็สามารถใส่ได้ แต่มันจะยาวนะครับ แล้วหลังก็เช่นกัน หรือมันออกแบบมาอย่างงี้วะ อันนี้ก็อาร์มบอยซิปนะ เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกทีนึง ไล่ว่าส่วนไหนทำอะไรยังไงนะครับสำหรับจะทรงของเรา ซึ่งก็เคยทำแล้ว แต่ก็มีคนถามมาเรื่อยก็ ทำให้นะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็มีความคิดในสมองว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ เอาความคิดจาก การถามคอมเมนต์นะครับ มาเป็น คลิปนะครับผม ก็จะฝืด แต่ต้องไปขับก่อนนะครับ ผ้าเบรกมันเหลือนะครับผม สำหรับการใส่ใหม่ แต่ขับไปมันก็ปกตินะครับ แต่ก็ฝากติดตามบัญชี TikTok ด้วย นี่เลย The First บารมีพ่อเม แน่นอน แล้วก็อันนี้ คลิปโมจิ เออจะลงคลิปมา ของข้อความไม่ได้ตอบเลย ถ้าตอบแต่ถ้าเป็น YouTube อะเนี่ยตอบวายุนะนี่บัญชีนี้บัญชีเดียวนะ บัญชีอื่นไม่ใช่นะ รูปนี้เลย แล้วก็มีคลิป ตั้งประมาณนี้ ก็ใครติดตามที่ต่อก็ ไป YouTube เอาไม่ใช่ YouTube อ้าว YouTube นี่ YouTube ก็นี่เลยนะครับ ติดตามแล้ว ผู้ติดตามหนึ่งหมื่น ไม่ใช่นี่ว่า อันนี้ผมเข้าอยู่บัญชี YouTube หนึ่งอยู่ครับ ก็คลิปนี้ครับ น่าจะมาสอนประมาณนี้ครับสำหรับโช้คหน้านะครับผม นี่ โช้คประมาณนี้ บางคนไม่ได้กดอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้กดมันกดเอง ไม่ได้กดมันกดเอง นี่ไม่ได้กดกดเอง ไม่ได้กดก็กดเอง เบรกอะไรก็ปกตินะครับ ก็ยางก็สองร้อยเอ้ย ยางเท่าไหร่วะ ยางก็นี่เลยสี่ห้าเก้าสิบนะครับ สี่สิบห้าทับเก้าสิบขอบก็หนึ่งจุดสอง นะครับผมก็ คลิปนี้ครับในมีประมาณนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ก็เดี๋ยวมาใส่นี่ปิดดู ครับ กดไลค์กันด้วย จะมาอาบน้ำนะอันนี้มันทำไมเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูใส่ลองปิดๆไป เนี่ยครับใส่โยก็จะ นี่ครับบางคนก็ถามว่าอันนี้ใส่ไงก็ ผมปาดนะครับปาดขอบออก นะครับผม สำหรับใคร ที่ไม่อยากปาดก็ ไม่ต้องใส่มันก็มีแค่นี้แต่ปาดเลยครับปาด นะครับสองข้าง ปาดกากๆนะครับปาดตั้งแต่โอ้ยตั้งนานแล้วซื้อชุดสีมาตอนแรกๆนะครับก็คลิปนี้ครับน่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับอะไรครับลื่น แล้วก็กดติดตามกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับมีแค่นี้ครับบายจ้า